TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน watnakornneangkhet sriprijit สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุญยรัตน์ฤทธิชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
ผมเด็กชายพนุวัฒน์ศรีวลัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียน watnakornneangkhet sriprijit ประจำปีการศึกษา 2563 โรงเรียนของเราได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2563
เพื่อนๆรู้ไหมว่าถุงพลาสติก ที่นำมารองรับสินค้าและอาหารผลิตมาจากเม็ดพลาสติก จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นวัตถุดิบ ซึ่งถุงพลาสติก1ใบ ต้องใช้เวลาย่อยสลายถึง 450 ปี ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาขยะล้นเมือง มนุษย์จึงนำถุงพลาสติกมาเผาผลาญด้วยเชื้อเพลิง สิ่งที่ได้จากการเผาถุงพลาสติกคือ สารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าหากทุกคนหันมาใช้ถุงผ้า ถุงผ้าจะช่วยลดการปนเปื้อนของสารก่อมะเร็ง และถ้าหากทุกคนงดใช้ถุงพลาสติกเพียงสัปดาห์ละ1วัน ก็จะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกได้ถึง 100 ล้านถุงต่อปีค่ะ
พวกเราสภานักเรียนจึงมีนโยบายให้นำถุงผ้ามาใช้ที่โรงเรียนเพื่อให้เกิดความเคยชินกับการใช้ถุงผ้า และยังช่วยลดปัญหาขยะในโรงเรียนอีกด้วยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกิจกรรมการใช้ถุงผ้าของโรงเรียนเราด้วยครับ ไปกันเลย
และนี่ก็คือกิจกรรมแรกของพวกเรานะคะ ถุงผ้าสวยๆได้2มือค่ะ ก่อนที่นำถุงผ้าไปใช้ เราก็ต้องมีถุงผ้ากันก่อนใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปชมวิธีการเย็บถุงผ้าจากเสื้อผ้าเก่าๆของพวกเรากันค่ะ กิจกรรมที่2 ถุงผ้าใส่ปากกาสมุด คือการนำถุงผ้ามาใส่อุปกรณ์การเรียน เช่นหนังสือ สมุด ในช่วงเปลี่ยนชั่วโมงเรียน และเดินเปลี่ยนคาบค่ะ กิจกรรมที่3 ถุงผ้าคู่กายสะพายไปช้อปปิ้ง คือการที่เราไปซื้อของในสหกรณ์และมินิมาร์ทของโรงเรียน เราจะให้นักเรียนทุกคนนำถุงผ้าของตัวเองมาใส่สินค้าเวลามาซื้อของค่ะ
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมถุงผ้าใส่แก้วยาแปรง โรงเรียนเราจะแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนจะมีถุงผ้าคนละ1ใบสำหรับใส่แก้ว ยาสีฟัน และแปรงสีฟันครับ กิจกรรมที่ 5 ยื่นอกพกถุงผ้า นอกจากโรงเรียนเราจะลดการใช้ถุงพลาสติกแล้ว เรายังมีกิจกรรมเดินรณรงค์เลิกใช้ถุงพลาสติกและหันมาใช้ถุงผ้าแทนแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมการใช้ถุงผ้าในโรงเรียนของเรา ว้าวว้าวว้าวกันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนของเราว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างกับการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันครับ ไปฟังกันเลย น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกีตาร์ค่ะ
กีตาร์รู้สึกยังไงบ้างครับที่โรงเรียนให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
รู้สึกดีได้ใช้ถุงผ้าเพราะการใช้ถุงผ้าเป็นการลดโลกร้อน
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนอนครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่โรงเรียนให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
ก็รู้สึกดีครับ เพราะถุงผ้าใช้ใส่อาหาร ใส่แปรง แล้วก็ไปซื้อของได้ครับ แล้วก็สามารถลดขยะ ลดมลพิษให้โรงเรียนได้ครับ
แล้วที่ห้องเรียนมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่เกี่ยวกับถุงผ้า
ก็มีคุณครูพาทำถุงผ้าค่ะนำผ้าจากเสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วมาทำถุงผ้าค่ะ
พวกเราสภานักเรียนต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครู เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวนครเนื่องเขตทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจ เลิกใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้ากันแทนค่ะ
หิ้วถุงพลาสติกมันไม่เท่ มาหิ้วถุงผ้าเก๋ๆกันดีกว่า
วันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ